สาม สเต็ปขาวใสใน เจ็ด วัน เวชสำอางจากประเทศออสเตรเลีย ที่จะช่วยแก้ทุกๆปัญหาบนผิวหน้า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ รูขุมขนกว้าง เพื่อให้คุณขาวใสใน เจ็ด วัน ด้วยสารสกัดที่สำคัญจากอะมิโนโปรตีนของไข่มุกเซาซี สารสกัดจากผลมะเขือเทศ ไข่ปลาคาเวียร์ ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากผลทับทิม และสารสกัดจากองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียได้อย่างลงตัว ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ แสบ แดง หรือผื่นคัน เวชสำอางจากประเทศออสเตรเลียที่ได้ผ่านการคิดค้นและผลิตจากผู้เชี่ยวชาญด้านเวชสำอาง จนได้รับการการันตี จากสำนักงานองค์การอาหารและยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บาคูนี่ สาม สเต็ป ความสวยที่คิดสรรส่วนผสม รังสรรค์มาให้สัมผัสกันทั่วประเทศ ด้วยเทคนิค สาม สเต็ป ขาวใส เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทคนิคตอนเช้า บาคูนี่ Extra Everything Perfect ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ลดปัญหาสิว ใช้คู่กับบาโคนี่ Lifting Perfect กล่องสีทอง ครีมกระชับรูขุมขน และกระชับผิวหน้า เทคนิคก่อนนอน บาโคนี่ Night Cream ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้า กระ จุดด่างดำ ความหมองคล้ำจากสิวโดยตรง ด้วยอนุภาค สาม สเต็ป ช่วยบำรุง ฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาทุกปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผิวหน้าหมดปัญหา และกลับมาขาวใสใน เจ็ด วัน มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ เพียงกล่องละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท หรือสั่งซื้อเซ็ต สาม สเต็ป ความสวย ขาว ใส เจ็ด วัน ได้ที่โทร หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ